สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นเมกาง่ายจัง วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในกองทุน อี ที เอฟ ที่น่าสนใจ และเหมาะกับนักลงทุนที่มองหาการเติบโตอย่างยั่งยืน นั่นก็คือ VIG ครับ หรือชื่อเต็มๆคือ Vanguard Dividend Appreciation ETF ลองนึกภาพว่ามันคือตะกร้าหุ้นที่รวบรวมบริษัทเจ๋งๆ ในอเมริกา ที่มีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่ง นั่นคือบริษัทเหล่านี้มีประวัติการจ่ายเงินปันผลเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมายาวนาน และเจ้า VIG ตัวนี้เนี่ยมันดีจริงไหม เหมาะกับนักลงทุนที่อยากได้ทั้งความมั่นคง และการเติบโตในระยะยาวหรือเปล่า วันนี้เราจะมาไขทุกข้อสงสัยไปพร้อมๆ กันในวันนี้ครับ มาเริ่มต้นกันที่คำถามพื้นฐานที่สุดครับ VIG คือใคร VIG เป็นเหมือนตะกร้าหุ้น ที่รวบรวมบริษัทคุณภาพดีในสหรัฐอเมริกา ที่มีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่ง นั่นคือบริษัทเหล่านี้มีประวัติการจ่ายเงินปันผลเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมายาวนาน อย่างน้อย สิบ ปีขึ้นไปครับ ไม่ใช่แค่จ่ายปันผลเยอะนะตอนนี้นะครับ แต่เน้นที่การเติบโตของเงินปันผลในอนาคต เจ้าตะกร้า VIG นี้เป็นประเภท อี ที เอฟ หรือกองทุนรวมดัชนี ซึ่งหมายความว่าคุณสามารถซื้อขายได้เหมือนหุ้นทั่วไปเลยครับ โดยมีบริษัท Vanguard ซึ่งเป็นบริษัทจัดการกองทุนชื่อดังระดับโลกเป็นผู้ดูแล เป้าหมายของ VIG คือการเลียนแบบดัชนี เอส แอนด์ พี ยู เอส Dividends Growth Index ซึ่งเป็นดัชนีที่คอยติดตามผลตอบแทนของบริษัทที่เพิ่มเงินปันผลมาตลอด ปัจจุบัน VIG มีขนาดกองทุนใหญ่มาก ประมาณ เก้าหมื่นสองพัน ถึง เก้าหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีหุ้นในตะกร้าถึงประมาณ สามร้อยสี่สิบ บริษัทเลยทีเดียวครับ ที่สำคัญคือค่าธรรมเนียมการบริหารจัดการก็ต่ำมาก แค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเท่านั้น ถือว่าถูกมากๆ ทำให้เงินลงทุนของคุณทำงานได้อย่างเต็มที่ครับ
เรามาดูถึงจุดเด่นที่น่าสนใจของ VIG กันบ้างครับ ว่าทำไมกองทุนนี้ถึงเป็นที่จับตาของนักลงทุน และมีโอกาสสร้างผลตอบแทนที่ดีได้อย่างไร จุดเด่นข้อที่ หนึ่ง คือเน้นการเติบโตของเงินปันผล ไม่ใช่แค่ปันผลสูงตอนนี้ครับ VIG ไม่ได้มองหาบริษัทที่จ่ายเงินปันผลเยอะที่สุดณวันนี้ แต่เลือกบริษัทที่มีประวัติการเพิ่มเงินปันผลให้เราเรื่อยๆ ทุกปี คล้ายกับการลงทุนในบริษัทที่ยิ่งโต ยิ่งขยันจ่ายปันผลเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ จุดเด่นข้อที่ สอง คือความมั่นคงกับการเติบโตที่ลงตัวครับ กองทุนนี้ถูกมองว่าเป็นกองทุนที่มีแนวโน้มป้องกันความเสี่ยงหรือ defensive นะครับ แต่ก็มีกลิ่นอายของการเติบโต หรือ growth tilt ด้วย เพราะลงทุนในบริษัทใหญ่ ๆ ที่มั่นคงและเติบโตได้ดี เช่น Microsoft Johnson and Johnson ทำให้เหมาะสำหรับคนที่มองหาความมั่นคง แต่ก็อยากได้การเติบโตไปด้วย จุดเด่นข้อที่ สาม คือเหมาะกับการลงทุนระยะยาว ถ้าคุณเป็นสายซื้อแล้วถือยาวๆ เพื่อสร้างความมั่งคั่งในอนาคต VIG เป็นตัวเลือกที่ดีมาก เพราะเน้นบริษัทคุณภาพที่เติบโตได้นานๆ และสามารถเป็นแหล่งรายได้ยามเกษียณได้ด้วย จุดเด่นข้อที่ สี่ คือโดดเด่นในตลาดขาขึ้นที่เน้นหุ้นเติบโต VIG มักจะทำผลงานได้ดีเป็นพิเศษในตลาดหุ้นขาขึ้น โดยเฉพาะช่วงที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ และหุ้นเติบโตที่มีคุณภาพกำลังมาแรง เช่น บริษัทเทคโนโลยีชั้นนำอย่าง Broadcom Microsoft Apple Visa และ Mastercard ซึ่ง VIG มีการลงทุนในกลุ่มนี้ค่อนข้างมากครับ จุดเด่นข้อที่ ห้า คือรับมือกับสถานการณ์เศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนได้ดีครับ ในช่วงที่เศรษฐกิจมีความไม่แน่นอน เงินเฟ้อยังคงสูง หรืออัตราดอกเบี้ยอาจทรงตัวสูงไปอีกนาน VIG ถูกมองว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดี เพราะนักลงทุนจะหันมามองหาบริษัทที่มีคุณภาพ เติบโตได้ และมีความผันผวนต่ำ ซึ่ง VIG ตอบโจทย์นี้ได้ดีทีเดียวครับ และสุดท้ายจุดเด่นคือกระจายความเสี่ยงได้ดีครับ แม้ว่าจะมีหุ้นใหญ่ ๆ เป็นส่วนประกอบหลักใน สิบ อันดับแรก แต่สัดส่วนรวมกันก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ใน สาม ของพอร์ตเท่านั้น ซึ่งถือว่ามีการกระจายความเสี่ยงได้ดีในบริษัทกว่า สามร้อย แห่ง ทำให้พอร์ตมีความมั่นคงครับ
แน่นอนว่าการลงทุนทุกอย่างนั้นมีความเสี่ยง VIG ก็เช่นกันครับ นักลงทุนทุกคนควรตระหนักถึงข้อควรระวังสำคัญเหล่านี้ก่อนตัดสินใจลงทุน ความเสี่ยงข้อแรกคือเงินปันผลต่อปีอาจไม่สูงเท่าที่คิดครับ อย่างที่บอกไปว่า VIG เน้นการเติบโตของเงินปันผล ไม่ใช่เงินปันผลที่สูงปรี๊ดในตอนนี้ ดังนั้นอัตราเงินปันผลของ VIG ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ต่อปี อาจจะดูไม่เยอะนัก เมื่อเทียบกับกองทุนที่เน้นจ่ายเงินปันผลสูงๆในปัจจุบันครับ ความเสี่ยงข้อที่ สอง คืออาจตามไม่ทันหุ้นกลุ่มมูลค่าหรือวัฏจักรครับ ในช่วงที่ตลาดหันไปเน้นหุ้นกลุ่ม คุณค่าหรือวัฏจักร เช่นกลุ่มการเงินหรือพลังงาน VIG อาจจะทำผลงานได้ไม่ดีเท่า ตัวอย่างเช่น ช่วงหลังโควิดปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ที่หุ้นวัฏจักรบูมมากๆ VIG ก็เคยถูกกองทุนอื่นที่เน้นหุ้นกลุ่มนี้แซงไปแล้วครับ มาต่อกันที่ความเสี่ยงอื่น ๆ ที่นักลงทุน VIG ควรรู้กันครับ ความเสี่ยงข้อที่ สาม คือความผันผวนจากกลุ่มเทคโนโลยีครับ แม้ว่าหุ้นเทคโนโลยีจะเป็นตัวช่วยให้ VIG เติบโตได้ดี แต่ก็อาจทำให้ VIG มีความผันผวนสูงขึ้น และมีความเสี่ยงขาลงได้มากกว่า โดยเฉพาะในตลาดหมี หรือตลาดขาลง VIG อาจจะทำผลงานได้ไม่ดีเท่ากองทุนที่เน้นการป้องกันความเสี่ยงอย่างแท้จริงครับ และสุดท้ายความเสี่ยงข้อที่ สี่ คือ เคยเกิดสัญญาณเตือน Dead Cross เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับ
ข้อมูลระบุว่าประมาณ สาม เดือนที่แล้ว VIG เคยเกิดสัญญาณ Dead Cross ซึ่งเป็นสัญญาณทางเทคนิคที่นักลงทุนบางคนมองว่าอาจบ่งบอกถึงแนวโน้มขาลงในระยะสั้น แต่นี่เป็นเพียงสัญญาณทางเทคนิคหนึ่งเท่านั้นนะครับ ไม่ได้แปลว่าจะเกิดขึ้นเสมอไป และควรพิจารณาปัจจัยอื่น ๆ ประกอบด้วยครับ มาดูเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่นักลงทุนควรรู้เกี่ยวกับ VIG กันครับ ราคาล่าสุด VIG มีราคาประมาณ สองร้อยห้าจุดสี่สี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อหน่วยครับ การจ่ายเงินปันผล VIG จะจ่ายเงินปันผลให้ผู้ถือทุก ๆ สาม เดือนหรือรายไตรมาส ในปีที่ผ่านมาจ่ายไปแล้วรวม สามจุดห้าสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อหน่วยครับ อัตราผลตอบแทนจากเงินปันผล หรือว่า Dividend Yield อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ต่อปีครับ ผลตอบแทนย้อนหลัง ตัวเลขเหล่านี้เป็นการอ้างอิงจากอดีต ไม่ได้การันตีอนาคตนะครับ หนึ่ง ปีที่ผ่านมา สิบเอ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์รวมเงินปันผลครับ สาม ปีที่ผ่านมา สิบสามจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้า ปีที่ผ่านมา สิบสามจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งปี สองพันหก เฉลี่ยปีละ เก้าจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์และเงินปันผลมีการเติบโตถึง แปดร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับ มาต่อกันที่ข้อมูลสำคัญอื่น ๆ ของ VIG ครับ หุ้นหลัก สิบ อันดับแรก ข้อมูลณสิ้นเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ ประกอบด้วยบริษัทชั้นนำที่เราคุ้นเคยกันดีครับ ได้แก่ Broadcom AVGO Microsoft M S F T J P Morgan Chase and Co J P M Apple A A P L Visa Incorporated V Eli Lilly and Company L L Y Mastercard Incorporated M A Costco Wholesale Corporation C O S T ExxonMobil Corporation X O M และ Walmart Incorporated W M T ครับ จะเห็นได้ว่ามีทั้งหุ้นเทคโนโลยี หุ้นการเงิน และหุ้นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดีครับ ค่าเบต้า ความผันผวนเทียบตลาด VIG มีค่าเบต้าอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหก ครับ ซึ่งหมายความว่า VIG มีความผันผวนน้อยกว่าตลาดโดยรวมเล็กน้อยครับ ถ้าเบต้าน้อยกว่า หนึ่ง แสดงว่าผันผวนน้อยกว่าตลาด ทำให้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ช่วยให้นักลงทุนรู้สึกสบายใจขึ้นในช่วงที่ตลาดมีความไม่แน่นอนครับ สำหรับนักลงทุนมือใหม่ที่สนใจ VIG นี่คือข้อคิดและคำแนะนำสำคัญที่คุณต้องทำความเข้าใจก่อนเริ่มลงทุนครับ ข้อแรก ทำความเข้าใจเป้าหมายการลงทุนของคุณเอง VIG เหมาะกับคนที่ต้องการสร้างความมั่งคั่งระยะยาว โดยเน้นบริษัทที่มีคุณภาพและมีประวัติการเพิ่มเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอครับ หากคุณต้องการเงินปันผลที่สูงปรี๊ดในตอนนี้ VIG อาจไม่ใช่ตัวเลือกของคุณ ข้อ สอง พิจารณาการกระจายความเสี่ยง แม้ VIG จะกระจายความเสี่ยงได้ดีในตัวมันเอง แต่ก็ควรเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตการลงทุนโดยรวมของคุณครับ ไม่ควรลงทุนทั้งหมดใน VIG เพียงกองทุนเดียว ลองพิจารณาลงทุนในสินทรัพย์อื่น ๆ เช่น ตราสารหนี้หรือกองทุนที่เน้นกลุ่มอุตสาหกรรมอื่น เพื่อลดความเสี่ยงโดยรวมของพอร์ตให้มากขึ้นครับ ข้อ สาม เน้นการลงทุนระยะยาว VIG เป็นกองทุนที่เหมาะกับการซื้อแล้วถือยาวๆครับ เพื่อให้คุณได้รับประโยชน์จากการทบต้นของเงินปันผล และการเติบโตของมูลค่ากองทุนในระยะยาว การมองการไกลจะช่วยให้คุณผ่านพ้นความผันผวนในระยะสั้นไปได้ครับ และข้อสุดท้าย ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เสมอ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลด้วยตนเองอย่างรอบคอบ ก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้งนะครับ ยิ่งคุณมีความรู้มากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งลงทุนได้อย่างมั่นใจมากขึ้นเท่านั้นครับ มาถึงบทสรุปง่ายๆกันแล้วครับว่า VIG เหมาะกับคุณไหม โดยสรุปแล้ว VIG เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักลงทุนที่ต้องการสร้างความมั่งคั่งระยะยาว โดยเน้นบริษัทที่มีคุณภาพและมีประวัติการเพิ่มเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอครับ แม้เงินปันผลณตอนนี้อาจไม่สูงมาก แต่ด้วยการเติบโตที่มั่นคงและค่าธรรมเนียมที่ต่ำทำให้ VIG เป็นส่วนสำคัญในพอร์ตการลงทุนที่เน้น การเติบโตแบบมีเกราะป้องกันหรือ defensive growth ครับ VIG เหมาะกับคุณหาก คุณเป็นนักลงทุนที่เน้นการเติบโตของเงินปันผลในระยะยาว คุณต้องการความมั่นคงควบคู่ไปกับการเติบโต คุณเป็นนักลงทุนระยะยาวที่สามารถรับความผันผวนได้ในระดับหนึ่ง คุณต้องการกระจายความเสี่ยงในหุ้นคุณภาพดีของสหรัฐ แต่คุณควรพิจารณาหาก คุณต้องการเงินปันผลที่สูงมากๆในปัจจุบัน คุณต้องการผลตอบแทนที่หวือหวาแบบหุ้นเทคโนโลยีจ๋าๆ หรือคุณไม่สามารถรับความผันผวนจากตลาดได้เลยครับ
มาถึงข้อสรุปและคำแนะนำสำหรับนักลงทุน โดยรวม VIG เป็นกองทุนที่แข็งแกร่ง และน่าสนใจสำหรับนักลงทุนที่ต้องการการเติบโตแบบ การเติบโตแบบมีกรอบป้องกัน หรือ defensive growth และสร้าง passive income ที่เติบโตอย่างยั่งยืน สิ่งสำคัญ การตัดสินใจลงทุนขึ้นอยู่กับเป้าหมายส่วนบุคคล และระดับความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้ ก้าวต่อไป เริ่มต้นลงทุนอย่างมีสติ และศึกษาข้อมูลอย่างต่อเนื่อง ตรวจสอบข้อมูลล่าสุดก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอ
ข้อมูลนี้จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำซื้อขายหลักทรัพย์ใด ๆ การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาข้อมูลด้วยตนเองอย่างรอบคอบ ก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง และข้อมูลนี้เป็นการวิเคราะห์ณวันที่จัดทำเท่านั้น ซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงของข้อมูลได้ โปรดตรวจสอบข้อมูลล่าสุด และศึกษาเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องหุ้นเมกาง่ายจัง หากคุณชอบคลิปแนวสรุปง่าย เข้าใจไวแบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ